ไปก็ฝากรูปหัวใจน้อยๆไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ต้นนี้ ต้นหนึ่ง เดี๋ยวลูกออกลูกเป็นพวงเป็นตะลายเหมือนกันเราก็เอาลูกอ่อน มาบีบบีบบีบเอาเฉพาะเนื้อที่เป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อตาลเนาะค่ะเนาะใส่น้ำหวานเข้าไป นะใส่น้ำหวานเข้าไปใส่ นะสีแดงของเฮบูบอยเข้าไปนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาชิม เดี๋ยวมังคุดมีเม็ดด้วยเอาออก วันนี้อากาศร้อนทั้งวัน ดูพยากรณ์อากาศแล้วเขาบอกว่า42 องศา โอ้โห มีขนาดแดดร้อนนะนี่ต้น กินหวานเย็นเสร็จก็จะไปรดน้ำต้นไม้สักหน่อย เรานึกไปจะกิน เราเอามังคุดมาใส่เข้าไปด้วย มัน <laughs> เป็นผลไม้ เราเอามังคุดมาใส่เข้าไปด้วยก่อนนะเป็นเกล็ดเลย นี่ละลายแล้ว กินหมดถ้วยนี้ก็น่าจะอิ่มแล้วเนี่ยกินข้าวได้ไหมยังไม่กินข้าวเลยแต่กินของหวานก่อนแล้ว <coughs> อร่อยอร่อยไปอีกแบบ เดี๋ยวมังคุดมีเม็ดด้วยเอาออก หมดพอดี ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปจนจบ นะก็ทำอะไรมาร้อนๆก็อย่าเพิ่งกินน้ำเย็นนะเพื่อน ทำให้อุณหภูมิปรับตัวให้ได้ก่อนแล้วค่อยกินน้ำเย็น กินหวานเย็นเสร็จก็จะไปรดน้ำต้นไม้สักหน่อย ใส่น้ำหวานเข้าไป นะใส่น้ำหวานเข้าไปใส่ นะสีแดงของเฮบูบอยเข้าไปนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาชิม กินช้อนน้อยๆจะหมดใบไหมเนี่ย ไม้เหี่ยวหมดแล้วเพื่อนๆเลย ทำไงอ่ะ ร้อนๆกินน้ำแข็งใสกันไหมคะ ดูที่ น้ำแข็งใสสีหวานแหววเลยหวานเย็นค่ะหวานเย็น กินหมดถ้วยนี้ก็น่าจะอิ่มแล้วเนี่ยกินข้าวได้ไหมยังไม่กินข้าวเลยแต่กินของหวานก่อนแล้ว <coughs> ต้นนี้ ต้นหนึ่ง เดี๋ยวลูกออกลูกเป็นพวงเป็นตะลายเหมือนกันเราก็เอาลูกอ่อน มาบีบบีบบีบเอาเฉพาะเนื้อที่เป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อตาลเนาะค่ะเนาะเรานึกไปจะกิน เราเอามังคุดมาใส่เข้าไปด้วย มัน เป็นผลไม้ เราเอามังคุดมาใส่เข้าไปด้วยนะ ใส่น้ำหวานเข้าไป นะใส่น้ำหวานเข้าไปใส่ นะสีแดงของเฮบูบอยเข้าไปนะคะเพื่อนๆมาชิม กินของหวานก่อนแล้วแต่ก็เป็นผลไม้เป็น มังคุดเป็นเงาะไปแล้วเนาะก็อยู่ท้องได้ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะอย่าลืมกดเรานึกไปจะกิน เราเอามังคุดมาใส่เข้าไปด้วย มันเป็นผลไม้ เราเอามังคุดมาใส่เข้าไปด้วยนะ อร่อยอร่อยไปอีกแบบ ก่อนนะเป็นเกล็ดเลย นี่ละลายแล้ว ไปด้วยกันมาเร็วเพื่อนๆอยากจะกินมาเร็ว กินหวานเย็นเสร็จก็จะไปรดน้ำต้นไม้สักหน่อย เพื่อนๆเนื้อมังคุด เนื้อมังคุด ไปด้วยกันมาเร็วเพื่อนๆอยากจะกินมาเร็ว ทำอะไรมาร้อนๆก็อย่าเพิ่งกินน้ำเย็นนะเพื่อน ทำให้อุณหภูมิปรับตัวให้ได้ก่อนแล้วค่อยกินน้ำเย็น ต้นนี้ ต้นหนึ่ง เดี๋ยวลูกออกลูกเป็นพวงเป็นตะลายเหมือนกันเราก็เอาลูกอ่อน มาบีบบีบบีบเอาเฉพาะเนื้อที่เป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อตาลเนาะค่ะเนาะ ตัวกินก็ได้นะครับเพื่อนๆ ต้นนี้ ต้นหนึ่ง เดี๋ยวลูกออกลูกเป็นพวงเป็นตะลายเหมือนกันเราก็เอาลูกอ่อน มาบีบบีบบีบเอาเฉพาะเนื้อที่เป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อตาลเนาะค่ะเนาะ ชื่นใจ วันนี้อากาศร้อนทั้งวัน ดูพยากรณ์อากาศแล้วเขาบอกว่า42 องศาโอ้โห มีขนาดแดดร้อนนะนี่ต้น วันนี้อากาศร้อนทั้งวัน ดูพยากรณ์อากาศแล้วเขาบอกว่า42 องศาโอ้โห มีขนาดแดดร้อนนะนี่ต้นเรานึกว่าจะกิน เราเอามังคุดมาใส่เข้าไปด้วย มัน เป็นผลไม้ แล้วเอามังคุดมาใส่เข้าไปด้วยนะ ไม้เหี่ยวหมดแล้วเพื่อนๆเลย ทำไงอ่ะ ทั้งช้อนทั้งหลอดค่ะเพื่อนๆมาช่วยกัน น้ำแข็งก็จับเป็นก้อนทำอะไรมาร้อนๆก็อย่าเพิ่งกินน้ำเย็นนะเพื่อน ทำให้อุณหภูมิปรับตัวให้ได้ก่อนแล้วค่อยกินน้ำเย็น ทำอะไรมาร้อนๆก็อย่าเพิ่งกินน้ำเย็นนะเพื่อน ทำให้อุณหภูมิปรับตัวให้ได้ก่อนแล้วค่อยกินน้ำเย็น เพื่อนๆเนื้อมังคุด เนื้อมังคุด ตัวกินก็ได้นะครับเพื่อนๆ เฉาก๊วยกับลูกจาก <laughs> ลูกจากลูกชิดเนาะค่ะเนาะ ลูกจากลูกชิดก็เป็น ต้นหมาก กินของหวานก่อนแล้ว แต่ก็เป็นผลไม้เป็นมังคุดเป็นเงาะไปแล้วเนาะก็อยู่ท้องได้ เอาหลอดมาดูดด้วย ไปด้วยกันมาเร็วเพื่อนๆอยากจะกินมาเร็ว เอาหลอดมาดูดด้วย ร้อนๆกินน้ำแข็งใสกันไหมคะ ดูที่ น้ำแข็งใสสีหวานแหววเลยหวานเย็นค่ะหวานเย็น